อยากเผยความใน ใจมันคิดหนักเพราะเขา ต้องจาก ตอนแจ้ง
เสียงคลื่นชายหาดซัดหอม กระตุ้น อารมณ์ แห่งรัก เผยความในใจ คงได้ประจักษ์ลีเริ่ม เติมรักถึงแหล่ง พอเปิดประตู รู้ทุกตอน น้องกำลังนอน สนิท อยากอิงแอบ แนบชิด น้องคง ไม่คิด สาบแช่ง ขอจูบตรงนี้ พอพี่ รักน้อง คงได้ กินดองแก้มแดง
มนตรี
เข้ามาเอง
มาได้ยังไงเนี่ย
แต่เกิดเจ้าเสียงดังโวยวายไป พี่ชายจะได้ยิน พี่คงหัวขาดแน่ๆพี่มาหาเจ้า
ดังนะ
เพราะพี่รักดัชนีตั้งแต่แรกพบ ถ้าเกิดไม่มาวันนี้คงหมดโอกาส และสำคัญเพื่อนพี่ ก็แอบรัก ช้างป่างาสวยเชือกนี้ด้วย
พี่จะ
หนูเป็นคนค่ะ
มาขอยืมห่วงยางไปเล่นน้ำแป๊บนึง
เดี๋ยว
อันนี้เนื้อหนู
รอสักครู่นะ
ไปไหนหลังเกาะเลยหลังเกาะเลยหลังเกาะ
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ระวัง